สวัสดีท่านผู้ชมมาตามลุยหญ้า โอ้ยตัดหญ้าดูสิข้าวน่ะ ข้าวงามงามท่านผู้ชมข้าวยายแม็กเนี่ย ดูสิ โอ้โหแล้วน้ำมันลงตัวแล้วน้ำกำลังพอดีเลยพอเหมาะเลยแหละ ลุงไม่อยากเดินอีกรอบหนึ่งเพราะไอ้มดมันเยอะนะมดมันอยู่ใน ตามคันแทนามันกัดแล้วคัน เสบเลยแหละ เนี่ยต้นไม้แห่งนี้นะครับอยู่เป็น100 ปีแล้วนะเกิดมาตอนที่ลุงเกิดมาก็เห็นมันเลยนะโตแล้วนะต้นไม้เนี่ยต้นตะแบง เนี่ยตอนลุงเกิดมาก็เห็นแล้วนะต้นนี้แหละตอนเล็กๆนะ ตอนลุงเด็กเท่าเองแหละก็เลี้ยงอยู่แถวๆนี้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้แหละ วันเวลามันเลื่อนเร็วมากเลยแป๊บเดียวก็10 ปี20 ปี30 ปีดูสิต้น เห็นไหมสูง เป็นร่วม100 ปีนะ เนี่ยไปดูร่องรอยปีที่แล้วที่น้ำมันท่วมน่ะ เนี่ย ระดับนี้แหละท่านผู้ชมเนี่ย ระดับที่ปีที่ท่วมน่ะ โอ้โหท่วมมิดหมดเลย โอ้มดนี่ไงที่กัดเราเมื่อกี้เนี่ยโหแสบเลยตัด เอาหญ้าไปให้วัว ดูบรรยากาศสีข้าวงามงามแต่ก่อนลุงก็มาใส่เบ็ดแถวนี้แหละแต่ก่อนมันไม่ใช่รูปร่างแบบนี้หรอกนะมีนาน่ะ มันเป็นเล็กๆเล็กๆอ่ะทีนี้ลุงก็มาใส่เบ็ดกันตอนเย็นๆไล่วัวเข้าก็มาใส่เบ็ดปลาเยอะแถบนี้แต่ก่อนปลาเยอะมากบริเวณนี้แหละ
ตรงนี้ก็เยอะ
เมื่อนี่มันก็ปลาแบบสมัยแต่ก่อนใส่เบ็ด มันจะติดดีจน ปลานะแต่ก่อนน่ะ ลุงมาใส่ประจำ ใส่จนได้ปลาเยอะด้วยแหละ
ตรงนี้ก็เยอะ
แล้วไม่ใส่วะ
ปลาไม่มี
น่าจะใส่ ปลามันขึ้นจากนู่นแล้วนี่
ปลา
นั่นแหละ โอ้ยข้าวงามจังเลยป่ะ
มีแต่หญ้า
แต่หญ้ามันก็ปนบ้างแหละ
เขาทำอะไรล่ะ
เขาตัดต้นสะเดา เขาโค่นทิ้งเลยน่ะ
เขาตัดทำไม
ไม่มันเขาไม่ได้ประโยชน์มันไม่ใช่ต้นตรงอ่ะ เขาก็เลยต้องตัด เอามาเลยใช่ไหมเนี่ยเอารถมาใส่ ขับรถเข้ามาไม่ได้ป่ะ ฮะ มันเล็กไป
เดี๋ยวตกมา
ที่อัน ทะเลสาบทุ่งกุลาน่าจะไปกับลุงโอ้ยสนุกจน โอ้ยถ้าไปอ่ะดีเลยลูกโหเดี๋ยว แล้ววันนั้นไปกับลุงไหม
มีเวลาไป งานเยอะไง
เงินเยอะที่ไหนแหมงานเยอะพูดดู วันที่นู่นน่ะกันยายนน่ะ ไปที่อำเภอกำมะลาไสยไปไหม
ไกล
ไม่ไกลกาฬสินธุ์ซ้อนมอไซค์ไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันไงฮะ
เป็นพี่โนน
ไม่โนไม่ได้ไปหรอก
เอาไหม ชวนพี่โน แต่ไหม
นี่น
มาที่แต่ใหญ่
กนะ นกมันขึ้นมามันมาเกาะแล้วนั่น นั่น เห็นไหมมันร้องอ่ะ
ทำรังไว้หนู หมดอะไรอยู่
หมดเยอะเลยมั้ย
ดินด้วย
ตัดตามไปหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลยระดับ
มดเนี่ยดูสิอุ้ยมดระวังนะมันกัดเจ็บด้วยนะมดเนี่ย
เจ็บปะน้อง
โอ้ยแสบเลยแหละระวังให้ดีนะ เพราะน้ำมันท่วมมันก็เลยหาที่หลบอ่ะมันก็ หาที่สูงอยู่นกอ่ะเอ้ยไม่ใช่นกมดน่ะ โอ้ยดูสิ ลุงแพ้มดนะบางทีมันกัดแล้วมัน
โอ้ดูตีนหน่อย
ระวังมันกัดนะมารองเท้าอันนี้ก็ไม่เอามารองเท้าที่หุ้มแบบ เป็นรองเท้าที่หนุ่ยแม็กมาแล้วน่ะ คุยมา เอาไปให้ย่าท่านผู้ชมเอาไปให้วัวท่านผู้ชมมีวัวอยู่กี่ตัวทั้งหมดวัว ฮะ
ห้าตัว
5 ตัวอุ้ย มดเยอะมากเลยวะ5 ตัวท่านผู้ชม มันเป็นรอยอ่ะผิวหนังเรามันจะแพ้แล้วมันจะ คันแล้วเองเกาอ่ะ ข้าวสวยมากเลยท่านผู้ชมเมื่อปีที่แล้วน้ำท่วมหมดเลย บริเวณพื้นที่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมดูสิระแวกนี้แหละ น้ำมวลมหาน้ำหมดเลยจำได้ไม่เคยลืมเลย น้ำเยอะแยะไปหมดน้ำจนไม่หวัดไม่ไหว สุดท้ายข้าวละลายเสียหายยับเยินหมดเลยไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลย ข้าวงามกว่านี้อีกนะท่านผู้ชมข้าวเมื่อปีที่แล้วนะ แล้วไม่ค่อยมีหญ้าปนหรอกปีนี้ยังมีหญ้าอยู่บ้าง ปีที่แล้วโหสุดยอดเลยข้าวกะว่านึกว่ามันจะ ไม่ท่วมไม่เสียหายนะ พอ สุดท้ายไงโห มันเป็นเดือนนะผู้ชม น้ำมันขังไว้เป็นเดือนน่ะ
ไม่หาย
ฮะ ตอนมาเริ่มท่วมนะตั้งแต่ช่วงเดือน ตุลาเนี่ยกันอย่างนี้กันยาเนาะตุลามันก็เริ่มพายุเข้าพายุนูโรน่ะที่โนรู ถูกต้องไหม พายุโนรูใช่ ปีที่แล้วนะครับโอ้โหถล่มทลาย ทีแรกคิดว่ามันจะไม่เป็นไร แบบ มันมารวดเร็วมากอ่ะมาแป๊บๆแล้วก็ท่วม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  ผมเดินมาดูเนาะเดินมาดูแถวๆนี้แหละตอนแรกเดินมาดูแถวๆนี้แหละ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่มีอะไรนะเคยเดินมาไปดูคลิปเก่าๆที่ถ่ายเอาไว้ใน YouTube ท่านผู้ชม โอ้ยว่าตอนนั้นช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้าลุงเดินมาแล้วลุงถือร่มมา มันมีลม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 ก็มีน้ำฝนแบบมันไม่มีฟ้าร้องคำรามน้ำเป็นพายุไง โอ้ยมันมาแบบ มาแรงมากเร็วมากอ่ะ พอช่วงเช้ามันมาเนาะประมาณ7 โมง 8 โมงเนาะ มันถล่มตั้งคืนเลย วันนั้นน่ะ แป๊บเดียวมันขึ้นถึงต้นไม้นี่เลยน่ะมันรวดเร็วมากเลยโอ้โหพายุไอปีที่แล้วแล้วน้ำมันก็มา เราก็พยายามดูจับตาสังเกตการดูว่ามันจะท่วมไหมเนาะพยายาม สังเกต ดูระดับน้ำนะที่ไหนได้อะ พออีกรุ่งขึ้นมาไปถึง ถนนเลยอ่ะ ถนนที่ตรงศาลปู่ตานั้นผู้ชมตรงนู้นที่มองเห็นไหม นั่นแหละ ขึ้นไปถึงนู่นเลยน่ะแค่ชั่ววันสองวันไหนศาลปู่ตาน่ะเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้น่ะ ศาลปู่ตาตอนนั้นศาลปู่ตาไม่ใช่หลังนี้นะ เป็นหลังเก่า เขาเลยท่วมเลยท่วมปุ๊บ เขาก็เลยมารื้อแล้วก็ทุบออกแล้วก็ทำใหม่คือหลังนี่แหละหลังปัจจุบัน ที่ ตั้งอยู่นั่นแหละครับหลังล่าสุดที่ หลังจากโดนท่วมปีที่แล้วตายายก็ไม่มีที่อยู่ปู่ย่าตายาย สุดท้ายเราก็เลยทำ ขอร่วม บริจาคการสร้าง ใหม่หลังใหม่นั่นแหละคือสาเหตุเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นมาเมื่อปีที่แล้ว พอปีนี้ก็อย่าใจเย็นไม่ได้เหมือนกันแหละนะ แต่ภาวนานั่นแหละอย่าให้มันท่วมเลยพอท่วม เสียหายข้าวพวกเราหมดนั่นแหละ แทนที่จะได้กินกลับไม่ได้กินน่ะ เพราะพวกเรามันอาชีพชาวนาอยู่แล้วเนาะ คุยไป โอ้ยหมดคันลุงจนเนี่ยดูสิแดงทั้งหมดเลย
ได้ช่วยหน่อย
ช่วยอะไร
ช่วยแบก
แบกลุงถ่ายรูปเองถ่ายคลิปเองไปลง YouTube
ยูทูบเบอร์ต้องทำไหม
ทำไม่ได้มันมีคนถือกล้องไง
ต้องทำงานไหม
มีคนถือกล้องให้ลุงลุงจะถือยาได้ไงช่วยได้ไง
อ้าว นี่ไทยก็ได้แต่มี แบบ
ทำไป ลุงจะเก็บตกบรรยากาศ
ทำแล้วได้อะไรครับ ได้วัวเพิ่ม
เอาเก็บไป
วัวให้โต แล้วเราก็จะ
จะอะไร
ขายมันไง
ฮะ
ให้มันมี ไม่สุดเลย
เปล่าไม่ได้ลงไงก็บอกไปลงช่องนั้นไงช่องดาร์ลิงสุรินทร์น่ะ
เปลี่ยนช่องแล้วช่องสอง
ลงด้วย
ลงสองช่องพร้อมกันเลย
ลงทั้งสองคลิปพร้อมไปถ่ายไป
พี่น้องย่าสวย
เนี่ยดูสิหญ้าโหงามมากเลย อากาศก็จะพลบค่ำแล้วดวงอาทิตย์น่ะ
กี่โมงแล้วตอนนี้
ดูเสียงนกร้องนะ
กี่โมงแล้ว
นะเนี่ย ไปเอามา8 นาทีแล้วนี่ นี่บรรยากาศตอนนี้ท่านผู้ชมดูเสียงเขียดเสียงกบร้อง ทุ่งนา นุ่นนกเกาะตามต้นไม้2 3 4ต้นนี้น่ะเป็น100 ปีนะโอ้ย มดกัดมดกัด ข้าวงามมากเลย ดูสิ สวยจริงๆงามจริงๆท่านผู้ชมเอ้ยข้าวน่ะ นก มันเกาะอยู่ในต้นเนี่ย เสียงดังมาถึงนี่เลยร้อง เสียงพระสวดมนต์ที่วัดทำวัดเย็นน่ะ โดยท่านผู้ชมนู่นวัดป่าอยู่ทางนู้นน่ะ ได้ยินเสียงไหม ดูข้าวตัวเอกสิมันกำลัง จะตั้งท้องแล้วนี่ไวมากเลย ข้าวงามมากเลยทั้งแปลงเลยดูสิ โอ้ยข้าวสวยจริงๆ เอามาแล้วย่า แบกมาแล้วโอ้โหเก่งแท้ มดเยอะมากเลยมดคันไฟนะ ใส่ไปเลย นี่ ไปเอามาอีก โอเคไปอีกรอบหนึ่ง ไปเอาอีกแล้ว รถไข่นู่นน่ะ อ้าวมาแล้วท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่ง แบกมาแล้ว นู่นลูกแบกมาแล้วล่ะเดี๋ยวถึงแล้วล่ะ แป๊บเดียว ตั้งไกลนู่นน่ะ โอเคใกล้มาถึงรถแล้ว นี่เรียบร้อยได้แล้วอีกรอบหนึ่ง นี่เลยพระสวดมนต์วัดป่าน่ะ อีกกี่รอบเต็มเนี่ย อีกกี่รอบน่ะ
หมดนั่นแหละ
เหรอ ไปงั้นน่ะ ลุงเชื่อไม่ได้หรอกลุงไม่มีรองเท้าใส่ มดมันกัดน่ะป้าไปรอบหนึ่งน่าจะ ใกล้เสร็จแล้วแหละ สมัยแต่ก่อนน่ะมันไม่ได้ใช้เครื่องตัดน่ะใช้เคียวท่านผู้ชมใช้เคียวสองมือนี่แหละตัดหญ้าแต่ก่อนลำบากยิ่งกว่านี้อีกเนาะแต่สมัยนี้ก็ใช้มีเลื่อยสมัยนี้มีรถ ไม่ใช่อีกแหละมีเครื่องตัดหญ้าแบบนี้ ช่วยในการ ตัดแล้วให้ทุ่นแรงมันก็เลยสะดวกรวดเร็วได้จำนวนเยอะ แล้วก็ได้ไวด้วยนะครับ สมัยแต่ก่อนนะไม่มีล็อกใช้เคียวเกี่ยวกับมือนี่แหละ ยุคนี้พัฒนามาแบบได้เครื่องตัด มันก็ได้หญ้าเร็วรวดเร็วขึ้นนะครับนู่นไปอยู่นู่นน่ะต้อง อุ้มมาท่านผู้ชมรถเข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ถึงน่ะ เพราะทางมันเข้ามันแคบแกก็ต้อง ไปรวบรวมแล้วก็แบกมาจากต้น นั่นแหละครับเดินมาลงที่รถนะครับผม ไกลมากเลยนะแบกมาตั้งไกล ได้มาอีกแล้วนะกำลังมาท่านผู้ชม ระยะทางก็อ้อมไปนู่นนะมันไกลดูสิ ไกลมากเลยนู่นนะไม่ใช่ใกล้ๆเลยกว่าจะถึง แบกมาตั้งไกลนะท่านผู้ชมสงสารจนดูสิเดินมาแล้วนู่นน่ะไกลมากเลยโหกว่าจะถึง มาแล้วใกล้จะถึงแล้ว เพราะมันไกลระยะทางที่มาน่ะ โอเคถึงแล้วสายแล้วใกล้จะเต็มคันแล้วนะครับ ดูสิ เนี่ยหญ้างามงาม หญ้าที่ไปเกี่ยวมานะหญ้าสดๆเนี่ยเอาไปให้วัวกิน โอ้ลุงกลับบ้านก่อนนะเองทำไปเด้อ ครับท่านผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เดินลูกไปทำงานต่อ อีกรอบหนึ่งสองรอบน่าจะได้พอดีแหละครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ หลานลุงเด้อนะครับขยัน กำลังใจให้แกด้วยเรียนอยู่ม.3 แล้วล่ะโอเค ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไป คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ